โฮมสเตย์บวกจั่นเจียงใหม่ทรุดหนักยอดจองวูบ 80% ไปบ่ปอถูกมิจฉาชีพซ้ำเติม เอาตี้พักไปจุขายออนไลน์ แต่ยังต้องดิ้นรนสู้ น่าหันใจ๋ขนาดเลยครับท่านผู้ชม จากกรณีเรื่องนี้ ตี้หมู่บ้านบวกจั่น ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม ซึ่งเป๋นหมู่บ้านสุดท้ายของอำเภอแม่ริมก่อนตี้จะลงดอยอำเภอสะเมิง ซึ่งถือเป๋นหมู่บ้านจาวม้งตี้มีผืนป่ามีความอุดมสมบูรณ์แห่งนึ่ง ซึ่งจาวม้งตี้นี่ทำการเกษตรปลูกผักและทำฟาร์มดอกกุหลาบหลากหลายสายพันธุ์ และก็ยังเปิดเป๋นตี้พักโฮมสเตย์ เพื่อจะรองรับนักท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาว ตี้ผ่านมามีนักท่องเที่ยวนะครับ เดินตางมาสัมผัสลมหนาวแล้วก็ไอหมอก สร้างรายได้หื้อกับจาวบ้านตี้นี่ จ๋นทำหื้อหลายคนบอกว่าลืมต๋าอ้าปากได้เลย จ๋นก่อตั้งเป๋นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวสีเขียวและวัฒนธรรมชนเผ่าบ้านบวกจั่น นายกิตติพงษ์ อนันต์วิไล หนึ่งในสมาชิกวิสาหกิจชุมชนบอกกับทีมเสพข่าวเจียงใหม่ว่า บ่าเดี่ยวนี้ยอดจองห้องพักของนักท่องเที่ยวหายไปเกือบ 80% หากเทียบกับกู้ปี๋ตี้ผ่านมา ซึ่งเจื้อว่ามาจากสภาพเศรษฐกิจตี้ซบเซา ทำหื้อคนใจ๊จ่ายน้อยลง ประกอบกับตี้ผ่านมาโฮมสเตย์ของจาวม้งบวกจั่นบ่สามารถเข้าโครงการของรัฐอย่างคนละเกิ่ง แล้วก็เฮาแอ่วได้ตวย เพราะบ่เข้าเกณฑ์ของโครงการ ตั๊ดนี้ก็เลยอยากจะฝากหน่วยงานตี้เกี่ยวข้องเข้ากวดสอบ และนอกจากนี้ยังต้องเผชิญกับปัญหามิจฉาชีพนะครับ ตี้นำตี้พักไปแอบอ้างปลอมเฟซบุ๊ก แล้วก็สื่อช่องทางออนไลน์ต่างๆ จุหื้อโอนสตางค์เข้าบัญชีม้า ตี้ผ่านมาตางหมู่บ้านเกยแก้ปัญหาด้วยก๋านแจ้งผ่านเฟซบุ๊กว่า หื้อนักท่องเที่ยววิดีโอคอลกวดสอบดูห้องพักก่อนจะจองก็ได้ แต่มิจฉาชีพก็ปรับตั๋วมาตี้ห้องพักเอง ทำทีมาจองห้องพักแล้วก็เดินดูแต่ละห้อง พร้อมกับวิดีโอคอล โดยอ้างว่าอู้กับเปื้อน จากนั้นนะครับ ได้มีก๋านเอา QR code ตั๋วเก่ามาติด หื้อคนโอนเงิน เป๋นก๋านซ้ำเติมผู้ประกอบก๋านอย่างหนัก นายกิตติพงษ์ยังกล่าวต่อว่าสถานการณ์ตี้เป๋นอยู่ต๋อนนี้ ทำหื้อโฮมสเตย์ตี้บ้านบวกจั่นทยอยปิดหื้อบริการ จากตึงหมดมี 25 ตี้ บ่าเดี่ยวนี้เหลือสี่ตี้ ส่วนหน้าหนาวตี้ก่ำลังจะมาแผวนี้ คาดว่าจะมีเปิดหื้อบริการตวยกั๋นตึงหมดบ่เกิน 10 แห่ง ก็เลยอยากจะหื้อภาครัฐพิจารณาความเหมาะสมและเปิดโอกาสหื้อกับปี้น้องจาวม้งตี้ทำธุรกิจตี้พักเข้าถึงโครงการของรัฐ อย่าเพียงแต่ละไว้บนดอย กู้คนจะต้องควรเติบโตไปตวยกั๋น